วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
ถ่ายมา มาก้มหน้าลง เป็นไรครับ
สายทิพย์ไม่เบียดมาเมื่อกี้พี่จอดเอ๊ะ
อะไรนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มาเบียดทำไมอ่ะ
พี่เบียร์อะไร
เบียดผมมาเมื่อกี้
ผมขับมาทางตรงปกติเลย
พี่อะเบียดมา
พี่อย่าพี่อย่าพี่อย่ามาหาเรื่องเลยผมมาปกติ
ผมไม่ได้มาหาเรื่องพี่เบียดมาทำไม แน่จริงจอดเด้จอดเปล่า
ไป
อะไร ตัวตัวหรือเปล่า
ไม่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 
ไม่กล้า
อ้าวได้นะ
กะโหลกทำไมอ่ะ ควายกะโหลก
ดูไว้นะครับ
ควายกะโหลก กะโหลกไอเซียว ขับรถควร แหมออกรูป ออกรถขับรถกล้าๆหน่อย เดี๋ยวติดไฟแดงเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวติดไฟแดงเดี๋ยวเจอกัน
มึงงงไหมกูยังงงอยู่เลย
พี่คะ พี่คะจอดก่อนค่ะ จอดก่อนค่ะจอดก่อนค่ะชนเขา ลุงชนคันข้างหลังอะ
เออรู้แล้วขับรถคล่อมไม่รู้กี่เลน
ไม่ค่ะเลนเนี้ยมันไม่ใช่รถที่จะวิ่งค่ะต้องต่อคิวค่ะพี่ มันเป็นไหลทางค่ะ จอดจอดก่อนค่ะพี่คันข้างหลังเขาเขารออยู่รอเคลียร์อยู่ค่ะ ไหลทางไม่ใช่ที่รถวิ่งนะคะ ไม่ค่ะก็ถ้าไม่คล่อมก็ไปกันแบบนี้ค่ะรถก็ไม่ได้วิ่งสักทีไม่ได้ไปกันสักทีมันต้องต่อแถวไปกันค่ะพี่หนูก็รีบเหมือนกัน พี่พี่เบียดเขาอ่ะพี่ก็น่าจะจอดไม่ใช่พี่หนีมาแบบนี้อ่ะ มันไม่ใช่เลนที่จะรถที่จะวิ่งได้อะอะเนี่ยพอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็ช้าไปใหญ่ มันไม่ใช่จะมุดก็มุดมาเลนซ้ายมันไม่ใช่สำหรับรถวิ่งเลย เนี่ยวิ่งติดไปใหญ่เลยทีเนี้ยไม่ได้ไปกันสักทีหรอก
ค่ะ รุ่นนี้ไม่เคยผิดหวังจ้ะ เออ นี่จ่ามาจากไหนก็ไม่รู้จ้ะ มาก็แทรกข้างหน้านะจ๊ะ แทรกเสร็จ เออ คือนางก็ขึ้นไปนะต่อนะ